สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน Channel เราเห็นคู่นี้มานานมากแล้วนะครับเราก็เข้าใจว่า มันก็ต้องมีจุดที่เขาจะได้มีความสุขอีกครั้งหนึ่งในชีวิตแล้วก็อาจจะเป็นครั้งแรก ของน้องซัน ที่ ได้ ทำหน้าที่ของ สามีที่ดีนะครับ และชีวิตเนี่ย มันก็จะดำเนิน ไปได้ด้วยดีเช่นกัน มันอยู่ที่ความเข้าใจครับอยู่ที่สิ่งที่อยู่ตรงหน้าว่า สิ่งที่เราเห็นเนี่ย เห็นเหมือนกันไหม ไปด้วยกันได้ไหม ชีวิตเราเนี่ยขาดผู้ชายคนหนึ่ง ได้หรือเปล่า จริงๆไม่ใช่เรื่องของความผิดแต่อย่างใดนะครับสำหรับความรัก มันคือความรักที่เราใช้ใจรักยิ่งใช้ใจรักเวลาเลิกกันแม่งโคตรเจ็บ เจ็บมากๆครับแต่พอเรา รักคนคนหนึ่งเพื่อธุรกิจของตัวเราเองเพื่อองค์กรของตัวเองอันนี้ไม่ใช่ความรักอันนี้จะควงใครจ้างใครมาก็ได้ เพื่อสนองนี้ตัวเอง เขาเรียกว่ากิ๊กเขาเรียกว่าอะไรอะคบกันสถานะชั่วคราวอย่างเงี้ยแต่น้องซันเนี่ยคือคบกับแพรวพราวเป็นเหมือนดัง แฟนครอบครัว แม่ เมียภรรยาอะไรอย่างเงี้ย และตัวซันเองก็ เขาจะไปไหนได้ถามหน่อย ต่อให้เขาไม่มีคนอื่นเชื่อไหมเดี๋ยวแฟนคลับ คนอื่นๆก็สาปเขา ฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่น้องซันต้องทำเหมือนที่พี่ดิวเคยบอกนะครับไอ้ดิวเคยบอกว่ายังไง น้องซันเป็นผู้ชายที่โชคดีที่สุดที่เจอแพรวๆและน้องก็ต้องยืนหยัดบนความมั่นคงและเข้มแข็ง น้องจะต้องสามารถโตขึ้นพัฒนาตัวเองขึ้นเพื่อสามารถจะเอาศักยภาพของน้องเนี่ยมาเลี้ยงครอบครัว บ้าง ไอเลี้ยงครอบครัวสมัยนี้ผู้หญิงสมัยนี้แพรวๆเป็นผู้หญิงสมัยใหม่ผู้หญิงสมัยใหม่เนี่ยเขาจะเก่งเรื่องการหาเงินนะครับไม่แปลกอะไรที่น้องซันอยู่ในยุคนี้เกิดมาในยุคนี้ถือว่าโชคดีเพราะว่าผู้หญิงเนี่ยมีความเท่าเทียมกับผู้ชายและผู้หญิงก็ สามารถนะครับที่จะหาเงินได้ และผู้ชายก็หาเงินได้ต่างคนต่างหาเงินช่วยกันไปไม่มีใครเกาะใครดัง ยังไงทุกคนก็รู้ เพราะ แพรวกับซันเป็นคนของสาธารณชน คนสาธารณชนก็ย่อมรู้ว่าเรื่องราวเป็นยังไงสมัยนี้เร็วจะตายมีทั้งผงมีทั้งเพจมีทั้ง บ้านฟ้านู่นนี่นั่น แต่ไม่หมดเลยข้อมูลนะครับทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าโอเคบางครั้งมีข่าวคู่มือ นะครับต่างๆนะใช้ให้เป็นนะครับอย่าใช้ผิดนะบางครั้งเนี่ยคู่มือผิดๆเอาไปใช้ในทางที่ไม่สร้างสรรค์ก็มีไอ้ที่เปรียบเสมือนว่าการกระทำของศิลปิน ดารานักร้องหมอลำเนี่ยบางครั้งเนี่ย เขาทำตามหลักสูตรของการที่เขา ได้ถ่ายทอดประสบการณ์จากรุ่นแม่ๆนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของหมอลำและก็ลิเก นะครับ ก็คืออย่าทำอะไรให้มันผิดพลาด อย่าทำอะไร ให้มันไม่โอเค ก็พอแล้วนะครับ สำหรับ คำว่างดรับงานละกันวันนี้เนาะ ก็จะมีอยู่ หลายกลุ่มเลย สอบถามมาว่างดรับงานเนี่ยคือไม่รับเลยเหรอหรือยังไง ก็ใช่ครับนี่คือความชัดเจน ความชัดเจนของวงแพรวพราวคือการงดรับงาน มันคือความชัดเจนที่อยู่ในตัวอยู่แล้ว คือการปิดรับคิว การปิดรับคิวคือ ไม่พร้อมทำงานนะ คือฉันน่ะมีธุระ ฉันต้องไป ฉันไม่ทำงาน ฉันปิดรับคิวนะ ไม่อะไรทั้งนั้นเลยนะ ชัดเจนตรงๆนะ เดี๋ยวฉันจะมาใหม่ ฉันขอทำงานที่สำคัญตรงนี้ก่อน เพราะว่า ก็สำคัญนั่นแหละ เพราะว่ามันไม่ได้ไปบ่อยเหมือนกับหมอลำไง ถูกไหมครับ ชัดเจนในรูปแบบของการเปิดตัวปิดรับคิว หรือไม่พร้อมทำงาน <coughs> อันนี้คือการเปิดใจ คือการคุยแบบความจริงใจ ไม่โกหกไม่ตอแหลตรงๆซึ่งหน้านะครับ <coughs> ประทานโทษครับ ในช่วงนั้นเวลานั้นไม่ว่าจะด้วยเหตุผลเรื่องติดธุระส่วนตัว พักผ่อนหรือไม่สะดวกด้วยแล้วแต่ประการใดๆก็ตาม ซึ่งต่างจากคำว่ารอสถานที่ รอสถานที่คืออะไรอ่ะ คือก็ไม่ชัดเจนไงครับ รอสถานที่ที่หมายถึงพร้อมงาน ที่เราจะทำงานน่ะนะครับ แต่ยังรอระบุจุด นัดพบ รอว่าอ่ะจะมาดีลกันตรงไหนยังไง แล้วก็อ่ะรอสถานที่ว่าชัดเจนหรือเปล่าตรงนี้ก็จะมีคนคอยดูแลทางฝั่งเจ้านายนุ่นสั่งมาลูกน้องก็ทำตามอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแพรวๆอ่ะที่ชัดเจนไปเลยว่าอ่ะ ตามตารางสเกดูลคือรอสถานที่นะ ตรงนี้คืองดรับงานนะ เขาจะชัดเจนแบบนี้ แล้วคนที่เขาจ้างเนี่ยเขาจะชอบความชัดเจนมากกว่าการตอแหลใส่คนอื่นเขา นะครับ ช่วงนี้กินน้ำเยอะๆไม่รู้เป็นอะไรนะ กินน้ำเก่งมาก อ่ะก็คือความชัดเจนเนี่ยแอดดิวว่ามันดีที่สุดแล้วนะครับแฟนคลับก็เข้าใจ แฟนคลับเข้าใจและแฟนคลับก็ให้กำลังใจด้วยนะครับ จริงๆบางคนก็บอกนะงดรับงานเท่ากับไม่มีงานหรือเปล่านะมีคนมีแขวะใช่ไหมครับ ก็คือ ลดที่จะ ที่จะแบบว่า หาอะไรมาทำให้ตัวเองต้องหมุนเวลาไม่ทันน่ะ คุณครับ ไอ้ดิวจะบอกเลยว่าเขาเป็นมนุษย์คนหนึ่งนะ ที่ไม่ใช่หุ่นยนต์แล้วก็ทำอะไรก็ได้ตามอำเภอใจ ตามที่คุณต้องการทุกอย่างเขาไม่ใช่คนรับใช้ของคุณ คุณฟังผมให้ดีนะ แพรวพราวแสงทองแล้วก็น้องซันวงศธรเนี่ยคือมนุษย์ หญิงชายที่เป็นศิลปิน แล้วเขาก็สามารถที่จะแจ้งก่อนหน้าว่าโอเค รอสถานที่ก็คืออย่างนั้นคุณพี่รอไปก่อนเพราะคุณไม่ได้ระบุมาอย่างชัดเจนว่าวันที่เท่าไหร่ คนทำงานรวดเร็วคนที่มั่นใจในตัวเองแล้วก็ ไม่ลังเลเขาจะดูงานดูเซ็ตทุกอย่างให้หมดแล้วก็แค่เหลือแค่ว่าเราจะจ้างใครมา คุณจะจ้างบอยมาก็ไม่ผิดคุณจะจ้าง แอนอรดีหรือนกพงศกรมาก็ไม่ผิด เพราะอะไรสถานที่ของคุณพร้อมแล้ว คุณจัดเรียบร้อยเหลือแค่เอาราวตรงเนี้ยมาลง เอาเวทีเอาทุกอย่างเอามาลงให้หมดแสงสีเสียงพวก อะไรเวทีเอามาให้หมดเอามาจัดแจงให้แบบดูดีมากกว่าเดิม นะครับ ก็ทำได้ แต่ต้องแจ้งล่วงหน้า ไม่ใช่ว่าไปแซะเขาว่างดรับงานเท่ากับ จุดๆๆอะไรหรือเปล่านะขึ้น จะบอกยังไงดีอะจะบอกว่าเขาจะแต่งงานกันแล้วครับ เขาจะแต่งงานกันแล้วคุณจะดราม่าทำไมในเมื่อเขาเป็นผัวเมียกัน แล้วอะไรที่สำคัญเนี่ย มันคือการเป็นหน้าเป็นตาของผู้หลักผู้ใหญ่ แล้วก็มันก็เป็นแค่ช่วงหนึ่งที่มีงานแต่งเดี๋ยวพอหลังงานแต่งปุ๊บเขาก็รับงานเหมือนเดิมเขาก็มีงานมากกว่าเดิมเพราะว่าเขาต้องหาเงินเลี้ยงลูกแล้วเขาเนี่ย คุณเข้าใจหรือเปล่า นะอย่าไปตีมั่วแล้วก็ไป เรียกว่าตีข่าวอย่าไปตีข่าวมั่วเพื่อให้คนอื่นเข้าใจผิดเพราะบางคนสมองก็น้อยน้อยคิดไม่เป็นนะครับ บางคนก็บอกว่าสงสารลูกน้องนางเนาะหัวหน้างดรับงานแล้วลูกน้องจะเอาอะไรกินหัวหน้ารวยแต่ลูกน้องหาเช้ากินค่ำไปวันๆบางคนมีค่าใช้จ่ายต่อเดือน แต่บางเดือนมีงานไม่ถึง10งานลูกน้องจะอยู่ จังไดนะแม่เอ้ยนะเนี่ยต่างวิเคราะห์กันไป แล้วคุณจะไม่ให้แพรวพราวทำอะไรเลยเหรอชีวิตเนี้ย เขาจะแต่งงานก็จะมีความสุขสุดท้ายเขาก็เป็นบอสของพวกคุณเขาเป็นหัวหน้าวงนะการที่เขาเนี่ยรับคนเข้ามาทำงานด้วยกันเนี่ยเพื่อที่จะ ใช้คำโบราณหน่อยเนาะกอบกู้เอกราชนะครับในการที่จะปลุก จิตวิญญาณของแสงทองขึ้นมาเนี่ย มันจะเป็นสิ่งที่เราสามารถอยู่กันได้เพราะครอบครัว แอดดิวเชื่อว่าทุกคนมีปัญหาหมด ทุกคนบอกแพรวพราวหมด เขาก็ช่วย ไม่ใช่ไม่ช่วย แต่ครั้งนี้เขาใช้เงินเยอะ เขาต้องหลายอย่างครับ ผู้หลักผู้ใหญ่งานอะไรหลาย ๆ อย่างคือมันต้องเข้าใจกันเนาะว่าบางครั้ง เขาให้คุณได้เขาให้โอกาสคุณ เพื่อที่จะมา เป็นศิลปิน แต่คุณก็ต้องให้โอกาสเขาในนามศิลปินบ้าง เพราะว่าแพรวพราวแสงทองเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ มีชื่อเสียงนะครับ ให้ความสำคัญให้แรงผลักดันแล้วก็ยินดีกับเขา งานแต่งงานมันมีแค่ครั้งเดียวนะครับคุณ เขาไม่ได้แต่งกันพร่ำเพรื่อ คุณเม้นคุณด่ากันเหมือนกับว่าแพรวพราวเนี่ย แต่งแค่ วันเดียวแล้วไม่เห็นจะน่ามีอะไรเลย ไม่เห็นจะน่าสนใจแค่แต่งงานแต่ก็จบแล้ว ไม่ใช่นะครับ มันคือ imagination มันคือ story มันคือสิ่งที่ผ่านมาแล้วผ่านไป มันคือครั้งเดียวของชีวิตและจะมีรูปถ่ายที่เยอะมากๆ แล้วนั่นแหละคือตัวสำคัญคือหลักฐานที่เขารักกันมีรูปคู่กัน แล้วมันจะเป็นการเปลี่ยนชีวิตใหม่ที่ทำให้ทุกคนเนี่ยมองว่าแพรวๆเนี่ยคือเขามีความสุขกับคนที่รักใหม่ เขาไม่ได้ทุกข์แต่ เขาจะสนใจหรือเปล่ากับพวกอวตารที่มาด่าว่าเขา มันขึ้นอยู่กับตัวเขา เพราะตัวเขาเองเนี่ยเขาจัดการตัวเองได้นะครับ ตอนนี้แพรวๆคงแบบ ยุ่งวุ่นวายกับ ผู้ใหญ่อะแหละนะ คงจะติดขัดคงจะแบบ หลายอย่างต้องไป ขอพรผู้ใหญ่ด้วย แล้วก็ เชิญชวนผู้ใหญ่มางาน ผู้หลักผู้ใหญ่อะเนาะแล้วก็ให้บัตรการเชิญไป นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับแพรวพราวเหมือนเดิมเช่นเคยกับน้องซันด้วย แล้วก็หวังว่าทุกคน คงเข้าใจบริบทของการทำงานครั้งนี้นะครับ อย่าไปแขวะเขาเลยนะ งดรับงานก็คืองดรับงานคือจบครับนะ อะไรที่เป็นเกี่ยวกับยังไม่พร้อมที่เวทีต้องทำตรงนี้ต่อทำตรงนั้นต่อทำให้เสร็จเรียบร้อย แล้วก็เหลือลานไว้ลานเวทีเดี๋ยวเขามาตั้งกันเองนะครับ แล้วเดี๋ยวเขาขึ้นไปบนเวทีเมื่อไหร่เนี่ยนะ มีอะไรอยากจะถาม ก็ถามก็สัมภาษณ์ไปเลย เอาไมค์มาคนละตัวนะครับ ไมค์ลอย เอาไว้ถามศิลปิน ถามเสร็จแล้วก็ยื่นใส่ปากเขาแล้วให้เขาพูดนะฮะถ้าอยากได้อย่างนั้นนะครับ อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเจ๋งนะ <laughs> โอเคนะครับ วันนี้ขอแค่นี้ก่อนละกัน เดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อไปครับ สวัสดีครับ